เอาเพลงหยังคือซื้อนี่เนี่ย มันอีหลีติเนี่ย คันเขาถามว่าสิกันบ่จะสิตอบว่าสิอยู่ห้าขวบ <laughs> เอาครับผมพี่น้องครับผมให้ฟัง สามสี่ ผลงานเพลงนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้สวยขยี้ใจเพลงแรกครับเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นักดนตรีศิลปินครับ เอาไปน้องลาไป
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกระใสเขินเขินปากสวยเหลือเกินอยากไล่ชีดถึงเจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิดก็บุญได้ได้ สวดทรง องค์เอวเปยอาลักงานสร้าง คักอีหลี สนองวาสนาของอายแน่นา ได้ไหมคนดีสิมีบุญบอกหนอสาดีสิได้บายสี สู่ขวัญรับงาน เย้ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สองของพี่น้อยต้องยินเสียง เอาบัว ยอดดวงใจได้ปลดรักรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ ตรงหน้าคนดี
ชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง เฮ้ย โอ้เข่าทางเอาไปบ้านเฮาเนี่ย พูดนะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สองของพี่น้อยน้องยินเสียว เอาบัวเดิน พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยืนครองขอบคุณครับ เธอเธอให้ผ่านมือผู้ชายไม่สตรี มือสอง สองคนพี่น้อยน้องเขียนเสียว่าเอาบุญ ยอด ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่ปลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้
ตอนนี้ประธานสภาวัฒนธรรมขึ้นบนเวที
หรอกนะ คน ดี ยินดี
ชั้นสูงแล้วนะฮะ
รับเป็นแม่บ้าน
เริ่มได้ที่นะฮะ
รับเป็นเมียอาย
อ่อนซ่อนพอหน่อยเด้เอาเฮ้อเฮ้อ
นะไม่ห่วงใย
เหลือแต่รองเรียนนะถ้ารองเรียนมาที่หมดทั้งประธานสภาทั้งรองนะ เฮ้อ อันเป็นบาสิกล้าป๋าบ่เมียเนี่ยผู้ใดกล้าป๋าเมียยกมือนะครับ โอ้ป๋าเบิดอีหลี ป๋าหาตืม เฮ้อเฮ้อ
สดใสผู้ชายนา
บุญแล้วเนาะ อ่อนซ่อนคนหลอกเนี่ยจะเป็นเรางามแห้งครับผม
ผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมที่นอกใจเมียก็เด้ออย่าง
เพื่อ
มันบ่แม่นกา คนที่เมานินทา ใหญ่ปานใดน้องก็บ่เอาดอกก็ต้องมาหลอกที่อายมีพันยาเจ้าสู้ผัวเขาเมียอายที่นัก บ่เอาผัวไว้ให้เป็นเอาใจ เชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อไอ้เออช่วยกัน ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ จับรอรอน้องนั่นว่ามันเชยที่มาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากยิงมาเลยสิพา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 เด้ออายเอ้ยให้ไอ้ป่าเมียมา ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่แล้วจับต่อรอน้องนั่นบ่มันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากไล่เงี้ยปากมีเพื่อนสิพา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 เด้ออายเอ้ยให้ไอ้ปาเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หากอีหลีบอกแนวเบามาแค่ปาเมียมาก็ยินดีของอายใส่เพแม่นบ่นอสิเฝ้าคือต่อละคำขอของอายถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ปาเมียมาเลยเด้ออายบ่ปาเมียมา ลดเด้อ อายเออ
มือแรกเลยนะที่ป๋า ป๋ามือแรกเลยนะ มืออื่นจังดีกันเนาะ ป๋ายาวมันหายากกับพี่น้อง อ่อนซ่อนคนลองเด้พี่น้องเอ้ยผมใหญ่ไข่จะเป็นไล่คราม เหลี่ยมผ้าผ้า โอ้ยน้องอ่อนซ่อนคนลองเด้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ป๋าเมียมาเลยว่าสั่น มาเอาบอกกับเอียเอ๋มึงรู้นะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
คักเถอะเด้อเอาพี่น้องครับผมขออนุญาตเด้อ เอาจังหน่อยนะไอ้
อ่ะ อัน
อันลงลงจังหน่อยเนาะไอ้เนาะเอา
เออเอา เออเดี๋ยวเคลียร์ฟอร์นิดนึงนะครับให้น้องนางหางเครื่องเรานั่งพักนิดนึงนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวเขาก็ลงไปเศร้าเมือย
เออ
เออเอาบุญบ้านเฮาใจเย็นๆบุญบ้านเฮานะครับเออเอาน้องนางหางเครื่องก็นั่งพักสักหน่อย
ใจเย็นๆได้แม่เด้อ ครับปรากฏว่าบนเวทีสุภาพสตรี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้โห
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสุภาพบุรุษนั่งยอกนั่งทังอยู่ตารางครับพี่น้องพวกการขึ้นมาครับ
เออแต่ว่าบ่บ่ให้อาย
ขึ้นบ่ได้
เออโอ้ขึ้นมาได้เพราะมันเต็มแล้ว
เมียขออยู่ตั้งทึง
โอ้
มูนี่
จอบลอยเอาลอยเอา
อืมเอา ครับใหญ่
จอบลอยเอาเขาจะให้เมียเห็น
พี่ขอให้ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ
คอยซื้อลูกชิ้นจักหาสิบบาทนะ
เขาเอิญประชาสัมพันธ์ดอกเขาเอิญขอสื่อเนี่ย
เออขอคักๆมานะ
นี่ก็จะเป็นอ้อมมันยังนอ อัน
เออใส่แล้วผู้ขายลูกชิ้นเอ้ย
ลูก ลูกสิ้นจากห้าสิบบาท เสิร์ฟใหญ่ผู้สวยเนี่ยเด้อ
เออเอามาหลังเวทีเพิ่นว่า
อืมไม่บ่ต้องเอามาเอาแต่ลูกซีน
เออเอามาลอยหนึ่งรอดเดี๋ยวจะจ่ายให้ดอก
นั่นเห็นบ่
เออ
เอาเอา